Infinity ยินดีต้อนรับครับ วันนี้ตอนเช้าประมาณสัก สิบโมงเช้า พัฒนาที่ดิน จังหวัดสุรินทร์ก็จะมาเยี่ยมนะครับ มาอบรมแล้วก็มาพูดคุยกับสมาชิกแปลงใหญ่ ดอกดาวเรืองเรานี่นะครับว่า ต้องทำอะไรบ้าง ขอเป็นสมาชิกที่เข้าร่วม อบรมก็ประมาณสัก สิบห้า คน ส่วนเจ้าหน้าที่ก็คงประมาณสัก สี่ห้า คน นี่คืออีกส่วนหนึ่งของ Infinity นะครับ กำลังพัฒนาเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง ก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ กำลังสวย นี่ครับ เดี๋ยวยังไงสมาชิกดาวเรืองแปลงใหญ่ เจอกันตอน สิบโมงเช้าครับ แล้วมีข่าวอัปเดตยังไงแล้วค่อยเจอกันเนาะ สวัสดีครับ